อีซูซุมิวเอ็กซ์สีแดง สีปราบเซียน เพื่อนๆ คิดว่าไอเสียมจะขายได้ไหมครับ นะเห็นออกมาแต่ละขั้นสีแดงแน่ สีส้มแน่ สีน้ำเงินแน่ <laughs> สีปราบเซียนนั่นเลยไอเสียม เจ้าขายได้บ่มีคนมาซื้อบ่ นะเจ้าบ่ซื้อ คนเบิงไอเสมเป็นแสนเป็นล้านก็ต้องมีคนซื้อครับ นะคนไม่ชอบร้อยคน แต่อีกคนไม่ชอบเก้าสิบเก้าคน อีกหนึ่งคนก็เผื่อเขาชอบก็ได้ <laughs> เพราะฉะนั้น ไม่ชอบเขากับไม่ชอบเรามันต่างกัน นะมา สีปราบเซียน อีซูซุมิวเอ็กซ์สีแดง แต่ว่าไอเสมนี่มักได้สีแดงแน่สีน้ำเงินแน่เนี่ย เพราะอย่างครับไอเสมมันจำง่ายวะ จำง่ายไว้แล้วไปจอดใส่นี่จำได้โอ้รถกูจอดอยู่นั่นรถกูจอดอยู่นี่บ่ลืม นะเวลาซื้อสีบอลสีขาวไปเอาไปจอดอยู่ห่าง แหมมึงรถกูคันใดวะ <laughs> เคยเป็นบ่ ไปจอดห่างไปนั่นไปนี่เออแห่งเขาเมืองกูหลงรถเจ้าของอีกบัดนี้ <laughs> แต่อันพวกสีแดงสีส้มสีน้ำเงินมันเห็นปั๊บอ๋อรถกูอยู่โน่นกูเดินไปดิวๆเลยถ้าไปห้างนี่รถกูจอดชั้นไหนวะเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามจำไม่ได้อีกครับพี่น้องงง <laughs> จะเรียกจะเรียกว่ายังไงอ่าสมาธิสั่นหรือว่าความความจำสั่นก็ได้ <laughs> เออยังยังหลังปะ
น่าสิย่างหลัง
<laughs>
แม่นความจำสั้น
ก็เลยตัดปัญหา ชอบซื้อรถพวกรถสี แต่คันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าไม่ได้กลับสีมานะเป็นรถสีเดิมจากโรงงานนะจ๊ะ ขายถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ จัดไฟแนนซ์ได้ถูกต้องตามกฎหมายเดี๋ยวราคาเดี๋ยวแจ้งเบาะปรับไฟฟ้าปุ่ม push start นะ multifunction ซ้ายขวาเกียร์ออโต้เบาะหนังกุญแจรีโมท keyless ด้วย ห้องเครื่องมาลุ้นกันว่าพันเก้าหรือสามพัน หนึ่งจุดเก้า แผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมโอ้โหสวยเดิมเลย ฝากระโปรงยังไม่เคยถอดดูดิ ฝากระโปรงยังไม่เคยถอดเลยสวยมาก สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงเดิมหมดนะครับ มา มาดูป้ายราคากัน ไม่เจ็ดหมื่นโลเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันรถใหม่ล้านกว่า เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตสักบาทซื้อเงินผ่อนฟรีทุกค่าดำเนินการจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเหตุไห่เหตุหน้าเหตุสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน เบิดยัง
ยังเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่าม่งป่ามง ทุกอาชีพฟรีดาวผ่อนหมื่นกว่าบาทไอเสมรถซิ่งจัดให้ พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอเสมครับเป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดเลยวัยรุ่น